สวัสดีค่ะวันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูบ้านเดี่ยวสวยๆค่ะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ตำบลสามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะตรงนี้ค่ะหมู่บ้านชนิการค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องปอให้รายละเอียดนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน ปอสวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้พาผู้ชมมาอยู่ที่ไหน
ปา หมู่6สามไอเผือกค่ะ
หมู่ 6ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเนาะ
ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่หน้าหมู่บ้านอะไรเนี่ย
หมู่บ้านชนิการค่ะ
หมู่บ้านชนิการนะคะ
ประตูรั้วก็คุ้มแล้วค่ะ
<laughs> เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ
<laughs> เชิญค่ะ ใช่ค่ะเชิญค่ะ
เนื้อที่บ้านหลังนี้เท่าไหร่คะ
53ตารางวาค่ะ
53 ตารางวานะคะดูค่ะบ้านสวยมากเลยอ่ะ บ้านสวยจังเลย อุ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะก่อนที่จะบอกราคาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันก่อนดูความสวยของบ้านหลังนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่บอกทุกท่านทางบ้านก่อนนะคะหลังที่เราที่เข้ามารีวิวเนี่ยหลังอีก2หลังค่ะตอนนี้ก็ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จค่ะแต่ว่าแบบเดียวกันเลยคือแบบ เป็นแบบของหมู่บ้านคือจะสร้างมาเหมือนกันหมดเลยเนาะ
แปลนเดียวกันค่ะ
เราก็เลยพาผู้ชมมาดู พาทุกท่านทางบ้านมาดูหลังนี้ก่อนที่เสร็จแล้วค่ะซึ่งหลังนี้ก็กำลังทำเรื่องอยู่เนาะ รอแบงก์อนุมัติอยู่นี่ค่ะเข้ามาด้านใน บ้านสวยจังเลย ดูไปข้างบนค่ะ บ้านสวยมาก
สองสามห้องนอนนะคะ
มี3ห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามห้องนอน
อ๋อเดี๋ยวพาผู้ชมเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่คือห้องนอนแรกเนาะ ห้องนอนแรกคือห้องนี้ค่ะ ห้องด้านหน้านี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ห้องที่สอง
นี่ห้องที่2ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราบอกราคาทีหลังค่ะอุ้ยบ้านหลังนี้สวยจังเลย
ห้องที่สามพร้อมนี่
นี่คือห้องที่ 3 นะคะ
ห้องน้ำในตัวของห้องนี้
ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีห้องน้ำในตัวคือตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ดูเครื่องสุขภัณฑ์ข้างในค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็มาด้านนี้
จะเป็นห้องครัวค่ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ
พร้อมห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งห้องค่ะ
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยด้าน
เท่ากับบ้านหลังนี้มี3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะคะ
ถูกค่ะ แล้วก็พื้นที่
แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยหลังบ้านค่ะ
พื้นที่ใช้สอย
ตรงนี้พื้นที่ซักล้างเนาะ
ใช
ซั่กล้างนี่ค่ะมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ นี่คือด้านหลังบ้านแล้วก็ออกไปหน้าบ้านค่ะ ออกไปหน้าบ้าน ปอให้รายละเอียดผู้ชมทางบ้านอีกครั้งค่ะ
ค่ะ อันนี้หมู่บ้านชนิการนะคะ พื้นที่ 53 ตารางวา
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 2,600,000 บาท
2,600,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
กับเนื้อที่เท่านี้
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านสวยๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนนะคะ บ้านหลังนี้หมู่บ้านนี้
หมู่บ้านชนิการอยู่หมู่ 6 ตำบลสามใบเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
หมู่ 6 ตำบลสามควายเผือก อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันค่ะ
ค่ะ
แต่บอกทุกท่านก่อนนะคะว่าหลังที่เราพาเข้าไปรีวิวเนี้ย ตอนนี้กำลัง คนผู้ซื้อกำลังทำเรื่องอยู่ค่ะ รอแบงก์อนุมัติค่ะ แต่กำลัง ขึ้นโครง ตอนนี้กำลังช่างกำลังทำอยู่อีก2หลังเนาะกำลังขึ้นใหม่ 2หลังเนาะหลังนั้นยังไม่มีคนจองเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
ยังไม่มีคนจอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อย่างเช่นหลังนี้ค่ะ ซื้อเงินสดก็คือได้เลยทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อสดก็ไม่ต้องรอคือได้บ้านหลังนี้ไปเลย ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เนาะ โอเค ก่อนจะปิดคลิป ให้รายละเอียดผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ราคา 2,600,000 บาทค่ะ
2,600,000 บาท
ค่ะ
หมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านชนิการ
อยู่ที่ไหนคะ
หมู่ 6 ตำบลสามใบเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
โอเคค่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วเนาะ โทรมาสอบถามรายละเอียดกันค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ส่งท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ตามกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมบ้านสวยๆที่ไหนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวยไหม
สวยมาก
อืม
สวยมากเลยบ้านหลังนี้
3 ห้องนอน
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พื้นที่ใช้สอยก็กว้าง ตรงนี้น่าจอดรถได้
จอดรถได้ 3 คัน 2 คัน 2 คันเต็มที่
คันหนึ่งไปนู่น
ใช่ 3 คันนี่อีก2
ได้3คัน
อืม
ได้3คันอ๋อหน้าบ้านก็กว้าง
ใช่
เนาะหน้าบ้านกว้างมากเลยเนี่ย
ใช่ ใช่
ดูเนี่ย
อืม
หน้าบ้านกว้างมากเลย อยากจอดรถได้หลายคันปรับปรุงประตูใหม่ใช้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ